ครับผมก็จะร้องตลอดกาลครับ ให้สมกับรางวัลเลย
ค่ะ
ทุกคนยกให้พอทุกคนยกให้เป็นตลอดกาลเนี้ยค่ะพี่เบิร์ด
พี่เบิร์ด
รู้สึกไงบ้างคะ
คำว่าตลอดกาล ยิ่งใหญ่มากนะพี่เบิร์ด
ค่ะ
ขอบคุณมากๆครับคมชัดลึกครับขอบคุณมากๆครับและเบิร์ดจะร้อง ตลอดกาลครับ
พี่เบิร์ดจะไม่มีวัน
ไม่มีวันพักเลยใช่ไหมพี่
พัก
ไม่มีวันพักกับคอนเสิร์ตงาน
ไม่มีวันยมเลยพี่ภาษาวัยรุ่นบอกไม่มีวันยม
ไม่มีวันหยุดที่จะเป็น
ไม่มีวันยม
ไม่มีวันหยุดอันนี้
บูทเอเนจี
โอเคพูด energy
ใช่ สับใหม่เลยค่ะ
พูด energy
ค่ะ
ไม่ยมไม่ยมพูด
ไม่ยอมไม่อ่อม
energy
ไม่ยอมไม่อ่อมด้วยค่ะ
ไม่ยมไม่อ่อน
ไม่อ่อมไม่อ่อม
ไม่อ่อม
เออ
ไม่ยมไม่อ่อม
เออ
พูด energy เย่
รุ่นมาก
นี่วัยรุ่นมากพี่เบิร์ด
เคล็ดลับยังไงให้พี่เบิร์ดไม่ยมนะทำไงให้รู้สึกว่าเราไม่ยมมีแบบ energy ในใจตลอดเวลา
ก็ต้องไม่ยมจริงๆก็ต้องพูดจริงๆไม่มีใครก็พูดเองได้ครับ
ก็คือปลุกพลังในตัวเองตลอด
ใช่ครับพยายามทำอะไรที่เราเคยทำแล้วก็ ยังทำต่อไปเรื่อยๆอย่าหยุดอย่าหยุดเด็ดขาด อย่าหยุดสวย
แต่ไม่มีแฟนนะพี่ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่เบิร์ดแบบว่าพี่เบิร์ดก็มีการแบบว่าเรียนรู้น้องๆ นักร้องรุ่นใหม่อยู่ตลอดเวลาอยู่ด้วยเหมือนกันกับการไป
นักร้องรุ่นใหม่
featuring หรือไปทำเพลงด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พี่เบิร์ดว่า นักร้องรุ่นใหม่เนี่ย เขามีความคิดความอ่านของเขาเองนะจ๊ะแล้วเขาก็มี เดี๋ยวนี้โลกมันเจริญแล้ว เขามีตัวเลือกให้เยอะ ขอให้น้องๆเลือกให้ถูก เท่านั้นเป็นพอ
แต่พี่เบิร์ดก็ไม่เคยหยุดที่จะแบบว่าอัปเดต
พัฒนาตัวเอง
ตอนนี้พี่เบิร์ดกำลังเล่นโซเชียลอยู่ด้วย
ใช่ครับพี่เบิร์ดเล่นทุกอย่างพี่เบิร์ดปูดปูดพี่เบิร์ดไม่ยมพี่เบิร์ดไม่ออม
ใช่ นี่
บู
พูด energy
ปูดปูดเอเนจี
TikTok อ๋อ
<laughs> ปรบมือเลย
ค่ะ
ทุกวันนี้ติดโซเชียลไหมพี่เบิร์ด
หยุดไม่ได้ครับ
หยุดไม่ได้แล้วใช่ไหมคะตอนนี้
แค่หยุดไม่ได้เท่านั้นเองครับพูดเอเนจีมากเลย
ติดใจตรงไหนคะพี่เบิร์ด
ติดใจตรงไหนคะ
มันเร็วครับมันเร็วดีครับ ไอ้คำว่าเร็วดีเนี่ย มันก็พูดเอเนจีเป็นดีไม่ดีเหมือนกันนะ
ใช่
เราต้องพูดเอเนจีในเรื่องที่ดีๆแล้ว
ค่ะ
TikTok เบิร์ดเล่นหรือยังกับ TikTok
โอ้โหจะเหลือเหรอ
กี่ชั่วโมงคะพี่เบิร์ด
กี่ชั่วโมงคะไถทีนึงกี่ชั่วโมงคะพี่
ดูอะไรพี่ดูแบบคนเต้นหรือว่าดูอะไร
ไถทั้งวันไถทั้งคืน
ชอบคอนเทนต์ประมาณยังไงคะพี่เบิร์ดที่เวลา
คอนเทนต์ที่โดนใจพี่เบิร์ดอะค่ะ
คอนเทนต์
เขาโอ้โห ล่าสุดที่พี่ได้ไปกับน้องอ้น
อ๋อของพี่อ้นใช่ไหมคะ ก็คือเพลิดเพลิน
เพลินค่ะ คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดล่ะคะ
คอนเสิร์ตที่เบิร์ด November ที่จะถึงนี่ครับ
อ่า
ล่าสุดนี่เราก็ได้เจอกับ สาวๆสวย
ค่ะ
4-5 คนเพียบเลยครับคราวที่แล้วเนี่ยเราเจอกันในแบบของแบบเบิร์ดใช่ไหมครับคราวนี้ในแบบ ขนนกกับดอกไม้ครับ
แง้มๆหน่อยได้ไหมคะว่าสามสวยกัน
ถ้าแง้มนะไม่พูดเอเนจีไว้ให้ ถ้าแง้มมันงงอยู่เสีย
กี่ชั่วโมงดีคะพี่เบิร์ดกี่ชั่วโมงดีคะคอนเสิร์ต
สาม up ครับ
คือนอกคือพี่เบิร์ดนี่คือแบบฟิตอยู่แล้ว ตอนนี้คือต้องให้เป็นแฟนฟิต สู้พี่เบิร์ดใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือพระเอกของโชว์ในครั้งนี้คือการ duet นะครับคือการร้องคู่คือการ duet คือการใช้เสียงร้องของเรา ผ่านมามันเป็นใช้เสียงใช้ energy ของเราพูดพูด energy นะจ๊ะคราวนี้ energy พูดพูดเนี่ยเป็นเสียงร้องพูดพูดครับ
ก็เป็นว่ารอติดตามชมได้เลย
เราติดตามนะครับ November ครับพูดแน่นอนครับพูด energy แน่นอนครับ
พูด
เย้
มีชื่อคอนเสิร์ตรอไว้ยังครับพี่เบิร์ด
ขนนกกับดอกไม้พูดพูด energy ครับ
โอ้
พี่หนูขอโทษไม่น่าบอกเลย ขอบคุณพี่เบิร์ด
ขอบคุณครับขอบคุณครับพูดพูด
Welcome to Star Society.